MLT 003 กาญจนบุรีครับ นี่รอยยิ้มพิมพ์ใจ MLT 004 กาฬสินธุ์ครับ MLT 005 กำแพงเพชร MLT 006 ขอนแก่นครับ MLT 007 จันทบุรี MLT 009 ชลบุรีครับ MLT 010 ครับ ชัยนาท MLT 011 ชัยภูมิ MLT 012 ชุมพร MLT
สนับสนุนรายการโดยบริษัทแพพานซีฟู้ดจำกัด
สวัสดีครับ ผมเจตลิมสมบัติอนันต์นะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทแพพานซีฟู้ดนะครับ บริษัทเรามีการส่งอาหารทะเลสดทั่วประเทศนะครับ ทั้งสดและแช่แข็ง ท่านใดสนใจทั้งปลีกทั้งส่งเรามีบริการส่งพร้อมหมดนะครับ สนใจสามารถติดต่อได้ทาง Facebook ขายส่งอาหารทะเล สดแพพานตลาดปลาแม่กลอง หรือกด search ใน Google Map ว่าขายส่งอาหารทะเลสดก็ได้ครับ จะขึ้นอันดับที่ 1 อยู่แล้วแพพานซีฟู้ดยินดีบริการทุกท่านนะครับ
แพพานซีฟู้ดแหล่งรวบรวมอาหารทะเลค้าส่ง แหล่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะขอนำคุณผู้ชมนะครับ มาดูแพปลา แหล่งค้าส่งอาหารทะเล เป็นแพปลาที่ใหญ่ที่สุดนะฮะแหล่งรวบรวมอาหารทะเลไม่ว่าจะเป็น ปลาทะเลน้ำลึก ปลาเก๋า กุ้ง หอย ปูทุกชนิดเลย และก็ปลาทุกชนิดอย่างเช่นภาพนี้นะครับ เป็นปลาที่ได้ นำมา จากประมงนะครับ แล้วก็มาส่งให้เรานะครับ แล้วก็ภาพคลิปนี้จะเป็นปลาหมึกนะครับ ที่เราได้รวบรวมมาสู่แหล่งแพพานซีฟู้ดนะครับ ทุกวันจะมีการมาทำการค้าและค้าส่งณที่นี่นะฮะแหล่งปลาทะเล น้ำลึกเยอะมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ เราจะเป็นแหล่งค้าส่งนะครับ นึกถึงอาหารทะเล นึกถึงสินค้าทะเลสดๆ นึกถึงแพพานซีฟู้ดครับ ทุกวันนะครับแพพานซีฟู้ดจะเป็นการนำรวบรวมอาหารทะเล มาจุดศูนย์รวมเพื่อให้เป็นแหล่งค้าส่ง นะให้พ่อค้าสามารถเลือกจับจ่ายใช้สอยได้นะครับ เรามีอาหารทะเล ปลาทะเล สัตว์ทะเลทุกอย่างมาให้เลือกชมกันนะครับ ในคลิปหน้าต่อไปเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูแหล่งค้าส่งแพพานนะฮะแล้วก็เราก็จะไปรีวิวให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ดูกันว่ามีจำพวกอะไรนะฮะติดตาม